สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้มี Isuzu นะครับ D-Max นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับ เกียร์ manual ปี สิบเก้า สีขาวมุก นะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์สามหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเอง นะครับ เป็นตัว พิเศษนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Stealth นะ เป็นตัว Z นะครับ ต้องบอกว่าหน้าหล่อมากสำหรับตัวนี้มีชุด body part กันชนแต่งมาจัดเต็มนะครับ สีขาวมุกนะครับ ทะเบียน เก้าแปดศูนย์ห้า คันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุก สี่ ประตู Hi-lander นะครับ ตรงรุ่น Stealth หนึ่งจุดเก้า เลย เป็นเกียร์ manual เลขไมล์สามหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ รถสวยๆนะครับ ใครหาอยู่นะครับ รีบติดต่อได้เลยนะ คันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ไฟหน้า projector lens นะครับ Daytime Running Light มีให้ครบนะครับ ดูชุดกันชนนะครับ แน่สนิทเลย ต้องบอกว่าเอาจริงๆนะให้แจ้งตรงๆ เข้าใจง่ายๆ ก็คือรถเจ้าของเดิมผ่อนไม่ไหว นะครับ เพราะว่ารถไมล์น้อยมาก นะครับ แล้วก็จะมีชุดกันชนด้านล่างนะ เป็นสเกิร์ตรอบคัน นะครับ เป็นสีขาวแล้วก็มีลงซิลิโคนให้อย่างดีนะครับ ไม่ใช่ซิลิโคนสิ มันเป็นยางกันรอยนะครับ เป็นยางกันรอย แล้วก็ตัดด้วยสีดำ piano black นะครับ ตรงนี้ก็เป็น สีเทาๆนะครับ คล้ายๆโครเมียม นะ ตัวรถอย่างสวยนะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงานะครับ โลโก้แดง นะครับ กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth คันนี้ราคา หกเจ็ดเก้า นะครับ หกเจ็ดเก้า รถสี่ประตู Hi-lander โลโก้แดงนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ ดูชุดกันชนนะครับ แนบสนิทเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ สีขาวมุกนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นตรงรุ่นเลยนะครับ two-tone นะครับ ปัดหน้าเงาแม็กตัวท็อปจะเป็นแบบนี้นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ คันนี้รัดด้วยยาง Bridgestone ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็น drum นะครับ นี่ชุดด้านล่างนะครับ บางโครงบางโคลนจะเห็นได้เลยว่าไม่มีสนิม นะครับ ยาวๆไปเลยนะ ไม่มีสนิม นะครับ แล้วก็คอยสปริงนะครับ เดิมนะครับ แล้วก็เบ้าโช้ค หัวโช้ค ตัวบนตัวล่างปีกนกนะครับ แห้งๆเลย คัสทรงคัสซีเดิมๆดำๆไม่มีขึ้นสนิม นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สี่โมงกว่าแล้ว เพิ่งจะได้ถ่ายคลิปแรกของวันนี้นะ พอดี เมื่อเช้าปล่อย ล็อกโคคันหนึ่งนะ เสร็จตอนเกือบเที่ยง แล้วลูกค้ามาต่ออีกจัดไฟแนนซ์ไปอีกหนึ่งเคสนะครับ อีกสักพักหนึ่งลูกค้ามาต่ออีกนะครับ ได้ทานข้าว ได้ทานข้าวเที่ยงตอนสามโมงกว่านะครับ อันนี้ทานข้าวเสร็จเคลียร์งานก็รีบมาถ่ายคลิปอัปเดตท่านผู้ชมได้ชม นะครับ สี่ประตู Hi-lander นะครับ D-Max Stealth นะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะ หน้าหกสิบนะครับ ข้างแปดสิบนะ มืดตึ๊บตื่นเลยนะ ฟิล์มนี่ต้องบอกว่าเงาแวบนะ รถใสๆนะครับ มีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นะครับ เสา A เสา B เนียนๆนะครับ ดูตัวกระจกเนี่ยสีขาวมุกนะ สีตัวรถก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ วิ้งวิ้งเลย นะ หูช้างเป็นสีดำนะครับ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ โลโก้เป็นสีแดง นะครับ แล้วก็กาบบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำตัดสีบรอนซ์ นะครับคันนี้ก็มี scuff plate แลบๆออกมานะเป็นสีเงินๆนะครับจะเห็นได้เลยว่าบันไดด้านข้างนี่เดิมๆนะครับดำๆไม่มีเบียดไม่มีบุบ นะครับช่องไฟประตูตรงเป๊ะนะครับกระจก Isuzu แท้ทุกบาน นะครับรถสวยๆนะเนียนมากเนียนมากมีเบ้ามือเปิดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะคันนี้กุญแจอยู่นี่นะมีกันรอยนะครับแล้วก็นี่เป็นมือเปิดโครเมียม นะครับสีสวยคันนี้สีสวยมากเลยกระจกด้านหลังก็มีไล่ฝ้านะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามให้นะตอนนี้รถมันจอดอยู่หน้าห้องช่างนะพื้นที่อาจจะแคบนิดนึง นะครับตัวโป่งล้อนะครับด้านหลังเดิมๆนะครับดู สีบางๆนะเงาๆเลยคันนี้ นะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะไฟท้ายเดิมๆล้อแม็กเดิมๆนะครับ two-tone ปัดหน้าเงาด้านหลังเป็นดรัมรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ ตัวดรัมเบรกเนี่ยที่ครอบก็พ่นกันสนิมมาให้นะครับเนี่ยพ่นกันสนิมมาให้เนียนๆสวยๆนะครับคัสทรงคัสซีเราก็ลงแว็กซี่ให้เรียบร้อยนะครับใหม่เอี่ยม นะครับใหม่เอี่ยมนะครับบางโคงบางโคลนอะไรก็เป็นสีขาว นะครับคัสซีนี่ใหม่เอี่ยม นะแม็ก liner มีให้พร้อมเลยเป็นของ Falcon Liner เป็นของ Falcon Liner นะครับ มือเปิดด้านหลังนะเป็นโครเมียมมีกล้องมองหลังให้ไฟท้ายเดิมนะครับเป็น แอล อี ดี ดวงบนด้านล่างเป็นหลอดไส้นะครับ โลโก้ Isuzu D-Max นะครับตัว แซด ดี ดี ไอ อยู่ครบคันนี้มีค้ำล่างมาด้วยนะเป็นค้ำหลังล่างนะเป็นค้ำไทเทเนียมนะครับใครที่เป็นสายซิ่งนะครับน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยเจ้าของเดิมทำมาเรียบร้อย นะครับถ้าอยากได้ของเดิมมีให้นะครับของเดิมมีให้นะครับคันนี้ก็ตัวเพลาด้านหลังนะครับเดิมๆนะไม่มีคราบสนิมเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะว่ารถสวยขนาดไหน นะครับนี่รถเนียนๆนะเป็นสีขาวมุกทั้งคัน นะครับแอบซิ่งนิดหน่อยนะมีค้ำหลังแล้วก็มี บาร์ข้างในก็จะเป็นไทเทนะครับเอาใจสายซิ่งนิดนึงนะครับรถสวยๆแต่เครื่องยนต์เดิมนะครับการันตีคุณภาพโครงสร้าง body อยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวส่องด้านท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับหัวน็อต นะครับแล้วก็รอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานอุปกรณ์ทุกอย่างติดรถอยู่ครบหมด นะครับอยากได้อันไหนมีให้หมดนะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาทำมาแบบนี้เนาะนะครับแบบรอยเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมด นะครับรถสวยมากรถสวยมากนะคันนี้ราคาดีด้วยนะครับหกแสนเจ็ดหมื่น เก้าพันบาทนะหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทกับสภาพรถกิ๊บกิ๊บวิ่งวิ่งแบบนี้ นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หกนะครับเนี่ยซอกประตู ซอกประตูซอกห้องผู้โดยสารอะไรต่างๆเนี่ยของเดิมหมดเลย นะครับรถสวยๆไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีทำสีแน่นอน นะครับส่องกันชัดๆเห็นกันจะๆนะครับ เบาะข้างในอันนี้เราหุ้มไว้เฉยนะครับถอดออกได้นะถ้าใครไม่ชอบหนังสีแดงสีดำเนี่ย ถอดออกได้นะครับก็มีแอบซิ่งนิดนึงนะก็มีค้ำตรงนี้ถอดออกได้หมดทุกอย่างนะครับอันนี้เจ้าของเดิมมาทำมานะครับคันนี้เขาปรับราคาใหม่นะเหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นตัว Stealth หลังคาดำนะหลังคาดำแล้วก็มีบาร์ให้สองฝั่งนะครับหลังคาดำมี sound light surround ครับตัวเบาะมันหุ้มหนังมานะมันเป็นดำแดงคือเบาะเดิมๆมันเป็นเบาะผ้า นะครับเราถอดออกให้ได้หมดนะครับถ้าอยากได้เบาะผ้าสีดำเหมือนเดิม นะครับแผงประตูเป็นสีเบจตัดสีดำ นะครับสวยๆเนียนๆขาวๆแบบนี้เลย นะครับรอยเม็ดอาร์คประตงประตูเนี่ยอยู่ครบหมด นะครับรถเราเดิมๆนะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักอยู่แล้ว นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คผมดึงให้ดูได้ทั้งคันเลย นะครับว่ารถเดิมๆ ไม่มีตัดแต่งตัวถังแน่นอนนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆนะครับเนียนๆสวยๆ นะครับแต่ละรุ่นมันก็จะมีที่สังเกตแตกต่างกันนะครับเม็ดอาร์คคันนี้แน่นมากนะไม่ค่อยได้เปิด นะครับ นะ เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้บานคนขับ นะครับแล้วก็มีคาดข้างเป็นโลโก้ Stealth นะครับรถสวยๆประตูเดิมๆนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับตัว Stealth ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซอกประตูซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเดิมหมด นะครับเดิมหมดเลยคันนี้ นะหัวเกียร์ก็เป็นไทเทเนียมนะหัวเกียร์เป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็เนี่ย ที โอ ดี ไทเทเนียมนะครับจริงๆรถคันนี้ มันเข้ามาสักระยะนะครับตอนนี้เรามีการปรับราคาใหม่ นะครับเนี่ยหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดเลย สำหรับคันนี้นะมีอุปกรณ์แอบซิ่งนิดนึงนะไมล์สามหมื่นเก้านะครับไมล์สามหมื่นเก้าเท่านั้นเองนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นตัว ดี วี ดี นะครับเป็นตัว ดี วี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เป็น manual นะครับมีพอร์ต ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านล่างนะหัวเกียร์ไทเทเนียมนะครับไม่ชอบเปลี่ยนได้เอาหัวเดิมไปใส่ได้เลย นะครับรถสวยๆคันนี้นะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับกับผมเนสเพชรยนต์ นะครับเดี๋ยวถ่ายเร็วนิดนึงนะครับเมื่อกี้ก็มีสายเข้าละ นะแต่ว่าไม่อยากตัดคลิปออกนะครับเดี๋ยวขอรีบถ่ายแล้วก็ รีบอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับอันนี้เป็นตัวห้องเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Isuzu D-Max Stealth คันนี้นะครับ เก้าแปดศูนย์ห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับจะเห็นได้เลยว่าสภาพห้องเครื่องยนต์โคตรเดิม เดิมสนิท นะครับเพราะว่ารถเรารับประกันโครงสร้าง body นะครับเครื่องยนต์ตัวถัง ไม่มีการ modify ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับฝาโปร่งสวยๆเลยนะนะมืออาจจะนี่นิดนึงนะครับ คนทำงานนะคนทำงาน <laughs> มือจะแอบดำนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เนี่ยแก้มซ้ายแก้มขวาหัวน็อตทุกอย่างเดิมหมด นะครับอุปกรณ์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับแก้มซ้ายคานตัวบนตัวล่างนะครับไม่มีผ่าไม่มีเว้า รถสวยๆเนียนๆสำหรับคันนี้ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth นะครับเนี่ยหัวน็อตเนี่ยสวยๆเลย นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบเดี่ยวนะครับคันนี้ก็มีการอัปเกรดท่อมาให้นิดนึงนะเป็นท่อสเตนเลสนะเลสสามศูนย์สี่ นะครับเลสยังเงาเงาวิ้งวิ้งอยู่เลย นะครับเทอร์โบเดิมนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ขับสนุกเขาเรียกขับสนุกนะทรงนี้ประมาณนี้ถ้าใครไม่ชอบก็มีของเดิมให้หมดอันนี้เจ้าของเดิมก็ทำมานะครับเนี่ยหัวน็อตเดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมหมดนะครับเป็นหมุดสีดำนะครับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Isuzu D-Max Stealth นะครับลูกค้ามีเครดิตนะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับสำหรับลูกค้าประวัติปกติไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้ นะครับ เพราะว่าเจ้าตัว Isuzu เนี่ยต้องบอกว่ายอดจัดของเขาค่อนข้างล้น เพราะว่าราคารถมันแข็ง นะครับอย่างเช่นรถคันนี้ขาย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ยอดจัดมาจากราคากลางแบงก์อ่ะแปดแสนกว่าเลยนะ เกือบ เก้าแสน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะใช้เงินดาวน์นะ คันนี้ออกรถแบบฟรีดาวน์ได้ นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า Isuzu นะครับ Stealth นะครับ ตัว Z นะครับ เกียร์ manual หก speed ไมล์สามหมื่นแปดพัน สีขาวมุก ติดต่อผมเนสเพชรยนต์ครับ ขอบคุณครับ